ครับผมมื้อนี้กับพาพี่พน้องมารับชมบรรยากาศด้านหลังท้ายสวนนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมูครับผม เสียงหมูฮ้อง สงสัยจะโดนลวดไฟฟ้าของเรานะครับ นี่ น่าจะโดนตรงนี้แหละ นี่ครับ นี่ น่าจะชนตรงนี้เลยพี่น้องนี่ เสาหักเลยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเราจะทำใหม่เนาะพี่น้องนี่ น่าจะวิ่งมานี่แล้วก็โดนตรงนี้ครับผม นู่นตัวนู้น ตัวอยู่ในตอไม้นะพี่น้องนะโน่นนี่อยู่ในตอไม้พุ่นพี่น้องเห็นบ่อันเดินมาแล้วนั่นแหละตัวนั้นแหละน่าจะชนน่าจะชนตัวนี้แหละ เพราะว่าเพื่อนเขาวิ่งไล่ เขาก็วิ่งมาในทางที่แคบ นี่วิ่งมานี่ปั๊บชนนี่ครับผม นี่ก็เป็นตอไม้ที่เขาหาอาหาร โอ้โหแป้นเอิดเติดเลย มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน จมูกติดขี้ตมเลย ติดโคลนเลยพี่น้อง ส่วนเพื่อนๆเขาไปรออยู่นู่นแล้ว สงสัยจะไปรอกินอาหารแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงค่ำพี่น้อง บรรยากาศช่วงค่ำเนาะ น้องหมูก็ได้ออกสองรอบแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทำใหม่เนาะรั้วไฟฟ้าของเราเดี๋ยวจะทำใหม่คือ เดี๋ยวเราจะทำเป็นรั้วกั้นอีกด้านนอกอีกอันหนึ่งชั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นรั้วไฟฟ้าไป แล้วก็กั้นอีกด้านนอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันน้องหมูวิ่งมาชนเนาะ กั้นไปเลย กั้นไปฝั่งนู้นด้วย ก็ยาวไปฝั่งนู้น จนถึงสุดคลองน้ำไม่ข้าม คลองเราจะไม่ข้าม เราจะทำแค่ช่วงนี้ก่อน ช่วงที่เป็นหญ้าเป็นดินนี่ ข้างบนนี้ก่อน ป้องกันน้องหมูอีกชั้นหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้น้องหมูวิ่งมาแล้วเขาสามารถออกได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแก้ใหม่ แก้ไขใหม่ เพื่อที่ป้องกันน้องหมูนี่เขาชอบมาดมดูแล้ว เวลาเพื่อนเขาไล่มาเขาก็จะวิ่งออกมาเลย เขาลืมว่ามันมีรั้วไฟฟ้าอยู่ สงสัยเขาตกใจเขาก็เลยวิ่งเตลิดออกมาเลย
ออกได้บ่
ออกได้
เพาะตัวกลางลงอีก
สองรอบแล้วครับผมสองรอบแล้วที่น้องหมูออกไปได้เนาะพี่น้องเนาะ
เพาะตัวกลางลงอีก
แล้วเราก็จะแก้ไขลวดไฟฟ้าตัวนี้ก่อน แล้วก็ส่วนล็อกชั้นสองเราก็จะมาทำทีหลังเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็พามาอัปเดตครับ อัปเดตน้องหมูที่ปล่อย